สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ แล้วก็ขายนะครับผมตัว Smart Watch นะครับผม Apple Watch Series 4 นะครับผมตัวนี้นะครับผม Series 4 ขนาด 40 มิลนะครับผม GPS นะครับ ก็ตัวนี้ เป็นรุ่นก่อนรุ่น Series 5 นะครับ ก็คือ การใช้งานก็พัฒนามาจากรุ่น 3 เยอะมากนะครับตัวนี้ สำหรับอันนี้ที่ผมจะมาขายก็จะเป็น มือสองนะครับผม แต่ว่าสภาพไม่มีรอยตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอายุเพิ่งจะ อันนี้ ผลิตซื้อมาตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมานะครับเกิด พฤษภามิถุนายนนะครับผมกรกฎาก็ประมาณ 2 เดือนเกือบ3 เดือนนะครับผมก็ประกันหมดประมาณ เดือน 4 ปีหน้าอีกนะครับก็ 2 เดือนกว่านะครับผมสำหรับอายุการใช้งานของ เรือนนี้นะครับผมก็คุ้มมากนะครับถ้าใครได้ไปนะครับผม แต่ว่า ไม่มีกล่องให้นะครับขาดแค่กล่องอย่างเดียวเพราะว่าตอนที่ซื้อมาตอนที่ผมได้มานะครับเจ้าของเก่าก็บอกว่า กล่องมันหายครับผมคือย้ายบ้านมากล่องหายนะครับผมอันนี้ ก็ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องกล่องก็นะครับผมการใช้งานก็ใหม่มากนะครับไม่มีรอยตำหนิใดๆนะครับผม จะเป็นสี silver นะครับคือสีเงินนะครับผมก็สวยงามมากนะครับไม่มีรอยตำหนิใดๆนะครับผม หน้าจอไร้รอยนะครับแต่ว่าหน้าจอยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับผม อุปกรณ์ที่ได้มาจะเป็น สายชาร์จนะครับผม แล้วก็มีสายสำรองเป็น sport loop นะครับแล้วก็สายสีเทาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหัวชาร์จอีกอันหนึ่งนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับราคา ผมขายแค่ 8,400 บาทนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมไม่ได้ต่างอะไรกับมือหนึ่งนะครับผมแค่ขาดกล่องอย่างเดียวนะครับผม ก็ราคาถูกมากนะครับผม 8,400 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าใครสนใจก็รีบ ติดต่อมานะครับผมในเพจผมนะครับ ก็ Apple Watch Series 4 นะครับผมขนาด 40 มิลนะครับผมขนาดกำลังดีนะครับผมใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ นี่ผมจะมาเปรียบเทียบกับ Apple Watch Series 3 ขนาด 40 มิลนะฮะ เพราะว่าขนาด 40 มิลกับ 42 มิลอันนี้เป็น 12 มิลนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Series 3 จะแตกต่างกันเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Series 4 นะครับผม 40 มิลกับ 12 มิลจะต่างกันไม่เยอะนะครับผม เพราะว่า มันจะเป็นจอมันจะเป็นโค้งนะครับผมไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนซีรีส์3นะครับอันนี้คือเปรียบเทียบให้ดูนะครับผม อันนี้จะเป็นซีรีส์3 Nike นะครับผม จะเป็น cellular ด้วยนะฮะอันนี้ก็ขายนะครับอันนี้จะมีสาย Nike แบบนี้ให้ด้วยนะครับก็แล้วก็มีกล่องนะครับผมนี่ มีกล่องแล้วก็มีสายชาร์จ กล่อง สำหรับซีรีส์3 Nike Cellular นะครับสำหรับซีรีส์3 Nike Cellular นะครับผมจะมีมาให้ครบกล่องนะครับอันนี้จะเป็นกล่องแล้วก็อันนี้เป็นตัวเลยนะครับผมอันนี้จะมีตำหนิแค่เป็นรอยขนแมวแล้วก็รอยสีลอกตามการใช้งานนะครับผมด้วยเราก็ยังสวยนะครับเพราะ ก็ขนาด 42 มิลนะครับผม Apple Watch Series 3 Nike นะครับผมและก็ Cellular นะครับสังเกตจะเป็นสีแดงนะครับและด้านหลังจะเป็น แบบเซรามิกนะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์แบบนี้นะครับผมก็ ใช้งานได้ปกตินะครับผมแบตเตอรี่ยังดีนะครับก็มี สายชาร์จแล้วก็มีสายนาฬิกาแล้วก็มีกล่องคู่มือครบนะครับนี้ขายแค่ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจก็ทักแชทมานะครับผม จะเป็นซีรีส์4กับซีรีส์3นะครับ ประมาณนี้นะฮะก็ คุ้มค่ามากนะครับผมขายในราคาที่ถูกมากนะครับผมปัจจุบันซีรีส์3ก็ยังน่าใช้อยู่นะครับผมเป็น นาฬิกาที่ไม่ได้แพงแล้วนะฮะแล้วก็การใช้งานก็ยังไม่อึดนะครับผมยังไปได้อยู่นะครับผมก็ ซีรีส์4 40 มิลอายุ2เดือนกว่าไม่มีกล่องนะครับผม 8,400 บาทนะครับผมซีรีส์3 Cellular และก็ Nike ขนาด 42 มิลนะครับผม ครบกล่องแต่ว่าไม่มีประกันแล้วนะครับก็สภาพโดยรวมก็ยังดีอยู่นะครับ อันนี้ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับ ได้ Cellular นะครับผมแล้วก็ได้ Nike ด้วยนะครับแล้วก็ขนาดที่ใหญ่นะครับถ้าใครชอบขนาดใหญ่นะฮะ นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด Like&Share แล้วก็ถ้าใครสนใจจะซื้อก็ทักแชทในเพจผมได้นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ